วันก่อนมีหลาย ๆ คนถามเรื่องสปิริตมา เพราะว่าตอนนี้ตัวสปิริตมันสามารถใส่ได้ สาม ตัวเป็นที่เรียบร้อย ที่คนอยากรู้ก็คือ หนึ่ง มันคิด Status Spirit กี่ตัว สอง ถ้าได้ Status Spirit ซ้ำกัน มันจะคิดให้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกม อยากจะพัฒนาตัวละครง่าย ๆ วันนี้เพียงแค่ add Line ไอ ดี at Richman Shop เติมเพชรใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น เติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกม ไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหน ๆ ทาง Richman Shop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop สปิริตตอนนี้ถ้าใครที่ไม่ได้ทำ quest season หรือว่าใครที่ไม่ได้โชคดีหมุนตู้จนได้สปิริตสีทองมา คุณก็จะมีโอกาสได้สปิริตสีม่วงครบทั้ง สาม ตัว อย่างตัวผมก็ได้สปิริตสีม่วงครบ สาม ตัวเช่นเดียวกัน สิ่งที่มันมีผลกับตัวละครมากที่สุดนอกจากเรื่อง skill ของตัวสปิริตมันเอง ก็คือค่า stat หก stat ตัวนี้ มันจะแบ่งเป็นค่าโจมตี สาม stat และค่าป้องกัน สาม stat ทุกตัวจะเหมือนเหมือนกันก็คือมีค่าโจมตี สาม ช่อง ค่าป้องกัน สาม ช่อง ค่าโจมตีจะแทนด้วยสีแดง ค่าป้องกันจะแทนด้วยสีฟ้า วิธีการรีหาคุณจะต้องกดเข้าโหมด training แล้วใช้ตัวขนนก หนึ่ง ขน ซึ่งมันหาได้จาก quest season หรือจะซื้อเอาจากตลาดกลางก็ได้ ตัวนี้คุณก็กดรีไป อยากจะได้ค่าอะไรก็ไปกดรีจนกว่ามันจะได้ค่านั้นๆ ค่าพวกนี้มันเป็นการสุ่มโชคดีก็ได้ค่า stat ที่ตัวเองต้องการไวโชคร้ายก็รอไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมมี สาม ตัว ตัวแรกช็อกโกจุกตัวนี้จะได้ค่าโจมตีเป็นค่าธาตุไฟกับธาตุดิน Shadow กับ Undead แล้วก็ค่า Int ส่วนค่าป้องกันได้เป็น Debuff Reduction Crit Damage Reduction แล้วก็ P Damage Reduction Percentage นกม่วงได้ค่าโจมตีเป็น Final P Pen P Attack Final P Damage Bonus ค่าป้องกันเป็นค่าป้องกันธาตุ Holy Bonus Heal แล้วก็ P Damage Reduction Percentage ตัวสุดท้ายตัวปลาหมึกได้ค่าโจมตีเป็น Int แล้วก็ธาตุ Ghost กับ Poison Final Crit ค่าป้องกันเป็นค่าป้องกันธาตุดิน Earth Attribute Resistance Debuff Reduction แล้วก็ เอส พี Regen per five second Stat จะเห็นได้ว่าค่าโจมตีมีซ้ำกันอยู่ ตัวช็อกกระจุกนี้จะได้เป็น Int กับตัวปลาหมึกก็ได้เป็น Int สองค่านี้ได้ซ้ำกัน ส่วนค่าป้องกันจะมีค่า Debuff Reduction ที่ได้ซ้ำกันระหว่างตัวช็อกกระจุกกับตัวปลาหมึกเช่นเดียวกัน อีกค่าหนึ่งจะเป็นค่า P Damage Reduction Percentage ก็จะเป็นตัวช็อกกระจุกกับตัวนกม่วงที่ได้ซ้ำกัน เวลาคุณรี stat ตัวนี้ได้เรียบร้อย คุณอยากจะให้ค่า stat มันแสดงในตัวละคร คุณจะต้องกดเข้าไปใน Formation แล้วกด Slot Upgrade ใช้ขวดฟ้าตัวนี้เพื่อเพิ่ม stat ก่อน ถ้าคุณไม่เพิ่มทุกช่องมันจะเป็นศูนย์ทั้งหมด ตอนแรกเริ่มต้นมานะ คุณรี stat ได้ปุ๊บ ถ้าคุณไม่ใช้ตัวขวดฟ้าในการอัปเกรดค่า stat มันจะเป็น ศูนย์ ก็เท่ากับว่ามันยังไม่ได้บวกให้ตัวละคร คุณอยากจะให้ค่า stat มันบวกให้ตัวละคร คุณก็ต้องทำการอัปเกรดมันโดยหาขวดฟ้าตัวนี้แหละ ซึ่งมันได้จาก quest season เช่นเดียวกัน จะเน้นค่าไหนอยากได้ค่าไหนเยอะๆ ก็ไปเสี่ยงดวงเอา เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคิดให้รวมกันจริงๆไหม ตัวนี้เนี่ยค่า int ด้วยความที่มันเป็นศูนย์มันก็เลยดูยาก ผมจะขอดูเป็นค่า debuff reduction แล้วกัน debuff reduction ตัวปลาหมึกมันได้ ศูนย์จุดสาม เวลาดูให้ดูตัวเลขข้างหน้านี้ อย่าไปดูเปอร์เซ็นต์ข้างหลังนะครับ เวลามันบวกให้ตัวละครมันคือตัวเลขข้างหน้านี้ debuff reduction ศูนย์จุดสาม ตัวช็อกโกจุก debuff reduction สี่จุดหนึ่ง เท่ากับรวมกัน สอง อันผมจะได้ สี่จุดสี่ วิธีการดูมาดูตรง stat overview debuff reduction สี่จุดสี่ แปลว่ามันคิดรวมกันมีอีก สอง เรื่อง เรื่องแรกค่า stat ตัวนี้ที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยฟังดีๆนะครับ อย่าตกใจ มันบอกเอาไว้อยู่ในตัวเกม แล้วก็ยืนยันมาเรียบร้อยแล้ว ค่า stat ตัวนี้จะรีทุกๆ season เมื่อจบ season ปุ๊บ ค่า stat ตัวนี้จะกลายเป็นศูนย์ เราจะต้องไปเริ่ม season ใหม่ ต้องไปทำ quest ใหม่ เพื่อสะสมขวดตัวนี้ แล้วเอามาอัปเกรดสปิริตใหม่ทุก season ไป ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ไม่รู้ แต่ณตอนนี้มันเป็นแบบนี้ คุณจะใช้งบ คุณจะได้ของอะไรยังไงมาตอนนี้ดีใจมากเลย อัพไปจนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่องที่ต้องการ season หน้ารีใหม่เป็นศูนย์ต้องทำใหม่ ความโหดร้ายมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่ต้องรีใหม่มีแค่ค่าตรงนี้นะครับ ที่มันจะกลับไปเป็นศูนย์ นอกนั้นถ้าคุณทำดาวจะได้กี่ดาวก็แล้วแต่จะทำได้ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว ดาวยังอยู่เหมือนเดิม และค่า status ตัวนี้เวลาคุณรีจากขนนกแล้วได้ค่าที่ต้องการ season ถัดไปก็ยังคงเป็น stat ที่คุณรีมาอยู่เหมือนเดิม คือ stat จะคงอยู่ แต่ตัวเลข status ที่อัปเกรดจะหายไป แล้วก็สมมุติว่าอย่างตัวผมตัวเนี้ย ตัวไอ้ช็อกโกจุกเนี่ย ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ผมเรียกช็อกโกจุกเพราะผมเห็นหน้ามันบูบูบี้บี้นะครับ ใครที่งงว่าทำไมผมเรียกว่าช็อกโกจุกก็คือไม่ไม่มีอะไรหรอก ผมก็เรียกไปอย่างนั้นแหละ อย่างตัวนี้ผมอัพ status มันมา ช่องที่เป็นตีธาตุดินกับธาตุไฟได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Shadow กับ Undead ได้ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Int ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปพูดถึงค่าข้างล่างแล้วกันนะ เพราะว่าค่าป้องกันผมไม่ค่อยเน้น มันจะมีค่าที่ตรงกับตัวละครผมต้องการแค่ค่าไฟอยู่อย่างเดียว สมมุติว่าผมไม่พอใจ ผมใช้ขนนกรี stat รีไปแล้วมันจะออกอะไรก็แล้วแต่ ผมรีไปแล้วช่องแรกเปลี่ยนใหม่เลย ช่องแรกได้มาเป็น Final P Damage Bonus ช่องที่ สอง ได้เป็นธาตุไฟ ช่องที่ สาม เป็น Strength ส่วน สาม ช่องที่เหลือที่เป็นค่าป้องกันก็ช่างมันได้อะไรก็ได้ไป พอมันรีมาค่าที่เป็น Final P Damage Bonus ตัวนี้ ผมก็ยังคงได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ คือมันจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ข้างหลัง เรารีมาเปอร์เซ็นต์ข้างหลังจะได้เหมือนเดิม เวลาเราอัปเกรดตัวเลขข้างหลังเป็นยังไงก็แล้วแต่ มันจะคงอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าคุณจะใช้ขนนกรีค่าตัว status ข้างหน้าเนี่ยจะรีเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่พอเวลาอัปเกรดตัวข้างหลังที่เป็นเปอร์เซ็นต์ยังคงอยู่เหมือนเดิม ดูให้มันชัดๆไปเลย ไหนๆจะดูกันแล้วจำแค่ สาม ค่านี้นะ หรือว่าคุณจะจำค่าข้างหลังจำให้หมดเลยก็ได้นะครับ เจ็ดจุดห้า สิบสี่จุดห้า เจ็ดจุดศูนย์ ยี่สิบจุดห้า เจ็ดจุดห้า สิ สิบเอ็ดจุดห้า ทั้ง หก stat เป็นตามนี้ใช้ขนนกรีเดี๋ยวไปซื้อในตลาดกลางเอา ตลาดกลางขายอยู่ สองแสนหกหมื่น พอผมมารีตึ้ง ค่าเนี้ยมันเป็นค่าที่ผมไม่ควรจะกดรับ เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าที่ผมต้องการ ดังนั้น ผมก็จะไม่กดรับอ่ะซื้อขนนกอีกสักหนึ่งรอบเปลืองมากนะ อย่างที่เคยพูดพูดไปนะครับ เกมนี้คุณจะทำคุณจะใช้อะไรแต่ละอย่างนี่มันแบบเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น Final M Pen Final Cri Final Haste โอ้โห ไม่ได้ใช้เลยเว้ย ขออีกทีมากดให้คนดูได้ดูกันนะครับ จะได้เข้าใจหลักการของมัน M Damage Holy Ghost โอ้โห มึง Debuff Shadow Holy ไม่ได้ที่ต้องการเลยว่ะ หลายๆ คนอาจจะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้ทำตัว ไม่ค่อยได้ทำอะไรยังไงวันนี้ไหนๆจะมาแสดงให้ดูแล้ว จะได้เห็นชัดๆไปเลยว่ามันเป็นยังไง P damage bonus Final M damage โอ้โห มึงจะเป็นแบบ Final P damage ให้กูหน่อยก็ไม่ได้เนาะ Final Haste อ่าได้มาละ Final P Damage โอเค ในที่สุดได้มาแล้วนะครับ P Attack กับ Final P Damage อ่ะเรามาดูใครจำตัวเลขได้บ้าง เจ็ดจุดห้า สิบสี่จุดห้า เจ็ดจุดศูนย์ ยี่สิบจุดห้า เจ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดห้า เห็นไหมครับ คุณจะรีค่า status ข้างหน้าเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ แต่เวลาอัปเกรดตัวข้างหลังมันจะได้อยู่เหมือนเดิม ตัวนี้ผมมีขวดอ่ะผมกดอัปเกรดอีกสักทีเนี่ย keep มันเอาไว้ได้เป็น แปดจุดศูนย์ ได้ Final P Damage เพิ่มขึ้นมากระจิ๋งหนึ่ง วิธีการหลักการเป็นแบบนี้ลองดูว่าคุณจะรี status ได้ตรงตามที่ต้องการไหม แล้วจะเสียหายกี่มากน้อยอะไรยังไงเท่าไหร่ พอผมรีไปปุ๊บ เห็นป่ะว่าค่า status มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม P Attack ซ้ำมี Final P Damage Bonus ซ้ำมันคิดรวมทั้ง สอง ตัว ตัวนี้มัน ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ บวก หนึ่งจุดหก ก็ เจ็ด พอดี Final P Damage Bonus ดังนั้นคุณมีสปิริตกี่ตัว ถ้าในอนาคตมันเปิดช่องที่ สี่ แล้วคุณได้สปิริตครบ สี่ ตัว มันก็จะเอามาบวกรวม stat ตัวนี้ให้ครบทั้ง สี่ ตัว status ที่ได้ซ้ำกันก็คิดรวมกันเช่นเดียวกัน เป็นตามนี้น่าจะคลายข้อสงสัยไปได้ หรือถ้าใครยังสงสัยอยู่อีกก็สอบถามเข้ามาแล้วกันครับ